พี่คะนิ้งได้อะไร ว้ายไหนเค้กลูกอมเค้กอยู่ไหน หวยออกตัวไหน บอกหวยบอกหวยเร็ว
อันนี้จำมาไหม
ตามไม่ทัน วิ่งไล่จับวิ่งไล่จับ แล้วใครเป็นหนอนเป็นลี่ไปลี่เร็วไปลี่เร็วไปนับเร็ว นับก่อนนับก่อน เล่นซ่อนแอบเร็วเล่นซ่อนแอบเร็ว ทีนี้เล่นซ่อนแอบก่อน ไปนับไปนับไปนับก่อน โอเค นี่นับตรงนี้มานับตรงเสานี่ เอามานับนะ นับหนึ่งถึง
สองสาม
เค้กไปซ่อนเค้กไปซ่อน
หก
เค้กไปซ่อน
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ไปน้องเค้กไปซ่อนไปเร็วเร็ว
สอง สอง
ไปเร็ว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  ซ่อนตรงไหนซ่อนตรงไหน ซ่อนตรงนี้นะ ห้ามส่งเสียงนะคะ
ใช่
พี่กินนิ้งจะไปตามหาน้องเค้กอยู่ที่ไหน
อยู่ที่นี่
เห็นไหม เจอแล้ว เค้กไปนับทีนี้เค้กไปนับ เค้กไปนับ นับ1 ถึง 10ก่อนเร็ว นับนะ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบ
นับ นับใหม่นับใหม่
สองสามสี่ห้าเจ็ดเก้าสิบ
10อ้าว ไปซ่อนอะไปไหนนะไปเลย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  พี่กินนิ้งอยู่ไหนนะ เออเจอแล้วโป้
นี่เนี่ยเอีย
เออ
นี่นะ
เออ เย้ไป ไปนับใหม่เร็วเร็ว นับใหม่นับใหม่เร็ว
สองสามสี่ห้าเจ็ดเก้าสิบ
อ่ะไป หาเร็วหาเร็ว อยู่ไหนนะ ไหนพี่กันนิ้งอยู่ไหนเอ่ย ไปเร็ว อยู่ตรงไหนนะไม่มีหาสิหาสิ ไปสิไปสิไปสิ มีไหมเจอไหมเจอไหม พี่กันนิ้งซ่อนตรงไหนวะเนี่ย ถอดรองเท้าก่อน ค่อยๆเงียบไปเดี๋ยวพี่คะนิ้งจะได้ยิน ไป
ไหน
อยู่ไหนเอ่ยเฮ้ย ได้ยินเสียงเลยอะ
เสียงเนี่ย
ไปดูสิไปดูสิ เฮ้ยได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว อยู่ไหนนะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ดูทางนี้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  เย้เจอแล้ว
8 4 9
50
50
โอเคไปถอดรองเท้าสิ อยู่ข้างบนเหรอไม่ใช่อยู่ข้างล่างเหรอ
อยู่ข้างบน
จริงเหรอลองไปดู
เนี่ย
พ่อคิดว่าอยู่ข้างล่างนะ เห็นรองเท้าเหรอ
หนูคิดว่าน้องอยู่
หนูต้องไปเงียบๆเย้อยู่นี่
ไม่ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ฝากกดไลค์กดติดตามทุกคนด้วยค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ